ศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาหรือทีมไทยแลนด์เผยแพร่ประกาศกองกำลังบูรพาอนุโลมให้กับประชาชนชาวไทยและชาวกัมพูชาที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนา ผ่านจุดผ่านแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เป็นไปตามด้านมนุษยธรรมเพิ่มเติม 4 จุดนะครับ เริ่มต้นที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกสำหรับชาวกัมพูชาเข้ามาซื้อของได้วันละ 3 รอบ รอบเช้า 8 โมงถึง 9 โมงครึ่ง และ 10 โมงครึ่งถึงเที่ยง รับได้รอบละ 300 คน ส่วนรอบบ่าย บ่ายโมงไปจนถึง 3 โมงเย็นนะครับ รับได้ 400 คน ใช้เอกสาร Border Pass จังหวัดบันเตียเมนเจยเท่านั้น ห้ามนำยานพาหนะทุกชนิดเข้ามาในไทยและต้องอยู่ไม่เกิน 1 วัน ส่วนกรณีเข้ารักษาพยาบาลนะครับ ให้ติดต่อผ่านช่องทางราชการ และต้องอยู่ในไทยไม่เกิน 2 วัน ขณะที่ชาวไทยและชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับภูมิลำเนา สามารถเดินทางพร้อมยานพาหนะได้ถึง 16 นาฬิกาครับ ต่อมาคือจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทนะครับ เปิดปิดเวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น งดการเดินทางผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท รวมถึงประชาชน นักท่องเที่ยว ชาวไทย ชาวต่างชาติ และการค้าขายทุกประเภท ตั้งแต่ 27 มิถุนายน 68 เป็นต้นไป จุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินนะครับสำหรับชาวกัมพูชา อนุญาตเฉพาะผู้ใช้ Border Pass ของจังหวัดพระตะบอง ไม่รับพาสปอร์ต ไม่อนุญาตให้นำยานพาหนะเข้าประเทศ อยู่ในไทยได้ไม่เกิน 1 วัน กำหนดรอบเข้า 3 รอบครับ รอบแรก 8 โมงเช้าถึง 9 โมงครึ่ง รับ 300 คน รอบที่ 2 10 โมงครึ่งถึงเที่ยง รับ 300 คน และรอบที่ 3 บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง รับ 400 คนสำหรับผู้ป่วยและผู้มีเหตุฉุกเฉิน ให้ประสานผ่านช่องทางราชการเท่านั้น ส่วนการเดินทางของนักเรียนนักศึกษานะครับ เปิด 2 รอบก็คือ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้า และ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น และสุดท้ายนะครับ จุดผ่อนปรนบ้านตาพระยาและบ้านหนองปรือสำหรับชาวกัมพูชาใช้ Border Pass เท่านั้นไม่รับพาสปอร์ต เดินทางเข้ามาซื้อของได้เฉพาะ 8 โมงเช้าถึงเที่ยง วันละไม่เกิน 300 คน ส่วนนักเรียนนักศึกษากัมพูชาเข้าออกได้ 2 ช่วงก็คือ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้า และ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น ขณะที่ชาวไทยสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงวัน ห้ามนำยานพาหนะกลับเข้ามาอีกครั้ง มีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สบทก หรือกองกำลังบูรพาครับ